TopMent Thailand สวัสดีค่ะ นาทีนี้คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าลิซ่าและลิสามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK นั้น คือหนึ่งในคนไทยที่สามารถก้าวขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีระดับโลกได้อย่างสง่างาม และตอนนี้น้องลิซ่าก็โด่งดังไปทั่วโลกแล้ว เพราะหลังจากที่น้องได้ปล่อยสองซิงเกิลในอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองออกมา น้องลิซ่าก็ได้สร้างสถิติใหม่ๆให้โลกตะลึง ทั้งในระดับวงการเคป๊อปและระดับโลก อย่างเช่นเพลงลาลิสานั้น ได้สร้างสถิติโลกด้วยการเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวคนแรก ที่มียอดวิวใน YouTube มากกว่า เจ็ดสิบสาม ล้านวิว ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังการเผยแพร่ หรืออย่าง Money ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่ง เพลงแรปที่ขายดีที่สุดในอเมริกา ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ศิลปินหญิงเคป๊อปสามารถทำได้สำเร็จ และจากความโด่งดังของเธอนี่เอง ก็ทำให้มีทั้งคนที่รักเธอ และไม่ชอบเธอไปในขณะเดียวกัน ซึ่งก็ได้มีชาวต่างชาติคนหนึ่งไปโพสต์ถามคำถามเอาไว้ว่า คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับลิซ่า BLACKPINK แน่นอนว่าคำถามนี้มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก และแอดก็ได้เลือกคำตอบบางส่วนมาทำเป็นคลิปคลิปนี้แล้ว ส่วนคำตอบแต่ละคำตอบจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ฉันคิดว่าลิซ่ามีจิตวิญญาณที่สวยงามที่สุดเท่าที่เคยมีมา ถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้จักเธอเป็นการส่วนตัว แต่มันเป็นเสน่ห์ที่ดีและทัศนคติที่งดงามของเธอเท่านั้น ที่ทำให้ฉันรู้สึกดีกับเธอได้ขนาดนี้ หลังจากที่ได้ชมการแสดงของเธอบนเวทีร่วมกับสมาชิกคนอื่นๆของ BLACKPINK ในรายการทีวี ฉันบอกได้เลยว่าเธอมีความสามารถมาก ทั้งเสียงร้องและการเต้นของเธอ เธอเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กสาวรุ่นใหม่ เพราะเธอต้องทำงานหนักเพื่อให้เธอได้ขึ้นมายืนอยู่ในจุดที่ที่เธออยู่ตอนนี้ เธอสมควรได้รับความรักทั้งหมดอย่างแท้จริง ฉันไม่เข้าใจจริงๆ ว่าทำไมบางคนถึงเกลียดชังเธอนัก เธอน่ารักมาก ซึ่งฉันหมายถึงเธอไม่ได้ทำอะไรที่โหดร้ายกับใครเลยสักนิด เธอก็เป็นแค่ตัวของตัวเอง ทำไมคุณไม่รักเธอล่ะ อือฮึ น่าหงุดหงิดชะมัด บอกได้เลยว่าฉันแอบชอบเธอ ปอลอ โปรดอย่าเกลียดชังใคร คิดก่อนพูด พวกเขาก็เป็นมนุษย์เช่นเดียวกับคุณและฉัน ถ้าคุณไม่ชอบเธอก็ไม่เป็นไร เราแค่มีมุมมองที่แตกต่างกัน แต่จงให้เกียรติเธอด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เสียงร้องของลิซ่ายังคงต้องได้รับการฝึกฝนที่มากกว่านี้ เธอมีศักยภาพที่ดี เธอเป็นแรปเปอร์ที่ดีทีเดียว ไหลลื่นและมีสไตล์ เธอเป็นหนึ่งในนักเต้นเคป๊อปที่เก่งที่สุด และมีพรสวรรค์มากที่สุด ทักษะและการแสดงบนเวทีของเธอนั้นยอดเยี่ยมมาก ลิซ่าดูจริงใจไม่ fake ซึ่งจริงๆแล้วเธอเป็นคนขี้เล่น สนุกสนาน แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็ยังคงจริงจังกับงานด้วย ความแอ๊บแบ๊วของเธอมันทำให้ดูน่าหมั่นไส้ในบางครั้ง เธอเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญมากในการรักษาอารมณ์ของเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้าง เธอร่าเริง และเมื่อพิจารณาจากความเกลียดชังที่ลิซ่าได้รับ และการกระทำที่เอนเอียงจากต้นสังกัดของเธอ ทำให้ลิซ่าดูเป็นคนที่เข้มแข็งมาก และมีจิตใจที่ดีทีเดียว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลิซ่าเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถ พรสวรรค์ของเธอไม่มีที่เปรียบ แรปของเธอเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ฉันคิดว่าบลิงทั้งหมดสนับสนุนพวกเขาอย่างเท่าเทียมกัน โดยที่ไม่ต้องใช้การตัดสินใดๆ เธอมีความสามารถมากมาย และยังมีหนทางอีกยาวไกล ที่จะให้เธอได้เดินก้าวไปในวงการนี้ ไม่เพียงแค่ในเกาหลีเท่านั้น แต่ฉันหมายถึงทั่วโลก ลิซ่า ตอนนี้ทั่วโลกยกย่องการเต้นของเธอ เธอมีรูปแบบการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ การแรปของเธอน่าทึ่งมาก ปิดปากของพวกคุณซะ แท้ที่จริงแล้ว เธอเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานและสนุกสนานมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เธอเป็นคนที่สวยที่สุดในโลกนี้ เธอเป็นคนใจดี มีความสามารถและฉลาด น้องร้อง น้องเต้น น้องแรป เก่งมาก โปรดเมตตาเธอ หรือไม่เช่นนั้น ก็จงจากไปซะให้ไกลๆ เธอสมควรได้รับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอในตอนนี้ เธอจะยังคงบรรลุในอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าคุณจะต้องการเห็นหรือไม่ก็ตาม เรารักและเคารพลิซ่า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ด้วยความเคารพ นี่คือความคิดเห็นของเรานะ ดังนั้นอย่าโกรธเรา หากว่าคุณไม่เห็นด้วย และเราก็จะไม่ดูถูกคนอื่น เพียงเพราะเรามีความเห็นที่แตกต่างกัน ข้อแรก ลิซ่าจริงใจไม่เฟค หากคุณกำลังพูดถึงบุคลิกของเธอหน้ากล้อง แน่นอนว่ามันจะต้องแตกต่างออกไป คนดังทุกคนมีมุมเฉพาะของตัวเอง ที่พวกเขาต้องการแสดงออกมาให้เห็นมากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติทั้งนั้น สอง เราไม่ค่อยชอบการแอ๊บแบ๊วของลิซ่าสักเท่าไหร่นัก ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ชอบแอ๊บแบ๊วเลยแหละ สาม ลิซ่าคือนักเต้นที่ดีที่สุดของ BLACKPINK ใช่ไหม เราขอตอบว่าใช่อย่างแน่นอน ลิซ่าคือนักเต้นที่ดีที่สุดในวงการ เคป๊อป ใช่ไหม เราขอตอบว่าไม่ แต่เธอคือหนึ่งในนักเต้นที่ดีที่สุดของวงการ เคป๊อป สี่ การแสดงเดี่ยวของเธอมันดูเยอะไปหมด เนื้อเพลงก็แย่ ดนตรีก็ยังไม่ค่อยดี และท่าเต้นก็ดูน้อยกว่าที่เราคาดไว้ เอ็ม วี ก็ดูยุ่งเหยิงเกินไป แต่เราก็ยังชอบฉากและการรวบรวมความเป็นไทยเข้ากับชุดของเธอนะ มีการปรับจูนมากเกินไปหน่อย อย่างไรก็ตาม ลิซ่าทำดีที่สุดแล้ว และเธอก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบต่อผลงานการผลิตที่ไม่ดีนี้ ดังนั้นเราจะยังคงสนับสนุนเธอต่อไป ห้า เสียงร้องของลิซ่าเกินจริงไปหน่อย ในฐานะนักร้อง คะแนนของเธอน่าจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่นิดหน่อย เธอยังขาดพื้นฐานที่เหมาะสมสำหรับการร้องเพลง แต่อันนี้โอเคอยู่นะ เธอเป็นแรปเปอร์และทำได้ดีในด้านนี้ เราชอบเสียงร้องของเธอ แต่เธอก็ยังคงเป็นนักร้องที่ดูอ่อนแออยู่นะ ไม่เป็นไร ถ้าคุณจะบอกว่าคุณชอบเสียงร้องของลิซ่า เพราะมันเป็นแค่เรื่องของความชอบเท่านั้น แต่การบอกว่าลิซ่าดีที่สุดนั้น อันนี้อาจจะยังไม่ใช่ หก ลิซ่ามีความสามารถ และเธอก็สมควรได้รับชื่อเสียง ใช่ ความสามารถของเธออาจจะเกินจริงจากแฟนตัวยงที่ไม่สามารถยอมรับความจริงได้ แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าลิซ่าไม่ดีเลย ลิซ่าเป็นไอดอลที่น่าทึ่ง และสมควรได้รับสิ่งนี้ เจ็ด บางทีลิซ่าอาจจะไม่เหมาะกับเกาหลี แต่เธอก็มีเสน่ห์ เธอฮอตที่สุด โอเค ครับคุณผู้หญิง และมันก็คือความคิดเห็นของเราที่มีต่อลิซ่า ยังไงซะ เราก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูผลงานของเธอต่อไป ความคิดเห็นต่อมานะคะ หนึ่ง ฉันคิดว่าลิซ่าเป็นคนน่ารัก และฉันก็ไม่คิดว่าเธอเฟกนะ เราทุกคนมีบทบาทที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับตอนนั้นคุณอยู่ตรงไหน อย่าบอกฉันว่าคุณไม่ได้แตกต่างกับครอบครัวของคุณมากกว่ากับเพื่อนของคุณ สอง จริงๆ แล้วลิซ่าเป็นคนตลกมาก และฉันก็ชอบวิดีโอตลกๆของเธอบน YouTube สาม ฉันคิดว่าลิซ่าอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยในเกาหลี เพราะเธอเป็นคนไทย เธอต้องเผชิญกับการเหยียดเชื้อชาติมากมาย เพียงแค่เธอมาจากประเทศไทย และอยากเป็นนักร้องไอดอล ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนเช่นกัน แต่ฉันก็ยังคิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องยากที่เธอจะโดดเด่นจากสมาชิกคนอื่นๆในวง สี่ บริงทำให้ลิซ่าดูเป็นคนที่มีทักษะการเต้นที่ดี แต่มันก็ทำให้ฉันรำคาญกับความจริงที่ว่าบางคนอ้างว่าเธอเป็นนักเต้นที่เก่งที่สุดในเคป๊อปและในโลกใบนี้ และไม่ยอมรับกับคำวิจารณ์จากอดีตนักเต้นหรือนักเต้นในปัจจุบันคนอื่นๆ ทั้งที่จริงแล้วพวกเขารู้ถึงสิ่งที่เขากำลังพูด หากคุณไม่ใช่นักเต้น หรืออย่างน้อยก็รู้ว่าเทคนิค ความรู้สึก การแสดงดนตรี และความลื่นไหลที่ดีคืออะไร คุณต้องหุบปากและเลิกทำตัวเป็นเด็ก ห้า คนที่เกลียดลิซ่าก็แค่อิจฉาลิซ่าเท่านั้น ความเกลียดชังทั้งหมดที่แบล็คพิงค์ได้รับคือความหึงหวงอย่างแท้จริง ผู้หญิงบางคนพบว่ามันยากมากที่จะมีความสุขกับผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จคนอื่นๆ และสิ่งนี้ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าบางครั้งฉันพบว่าตัวเองก็อิจฉาพวกเขา เพราะพวกเขามีงานที่ยอดเยี่ยมที่สุด แต่ความเจ็บปวดที่พวกเขาต้องทนนั้น มันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่อยู่ในหัวของฉันเลย และฉันต้องขอบคุณมากสำหรับครอบครัวและเพื่อนๆของฉันที่ฉุดฉันไว้ มันเป็นแค่เงินที่ฉันอิจฉาเมื่อคิดถึงมัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจที่จะสนับสนุนและมีความสุขกับพวกเขาต่อไป หก โซโล่เดี่ยวของลิซ่าน่าสนใจมาก ฉันรู้สึกทึ่งเล็กน้อยที่ได้เห็นสิ่งที่พวกเขาทำให้ลิซ่าและแนวคิดที่เธอทำ เจ็ด การทำศัลยกรรมพลาสติกเป็นเรื่องที่ปกติมากในเกาหลี และพวกคุณบางคนก็แสดงท่าทีว่าเธอสวย อาจจะใช่ และคุณเองก็ยังอิจฉาเธอด้วย ที่เธอสามารถเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของเธอ จนทำให้เธอสวยขึ้นได้ แน่นอน หากต้องการเปลี่ยนแปลงภายนอก คุณจะต้องเริ่มต้นจากภายในก่อน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ลิซ่า ฉันรักเธอมาก แต่สิ่งหนึ่งที่รบกวนจิตใจฉันมากๆเลยก็คือ การแสดงออกทางสีหน้าของเธอนั้นเป็นแบบเดียวกันหมด ซึ่งภาพถ่ายส่วนใหญ่ของเธอนั้น ดูเหมือนกับว่าเธอมีภาพถ่ายจากแบรนด์หรือนิตยสารหลายร้อยภาพอยู่ในมือ และใบหน้าของเธอก็ดูซ้ำๆกันไปหมด เธอเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยม และเธอก็สามารถควบคุมการแสดงบนเวทีได้ ลิซ่า เธอน่าทึ่งมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าคุณถามฉันเกี่ยวกับลิซ่า ฉันจะบอกว่าลิซ่าเป็นคนอ่อนโยนและน่ารักมาก สมัยที่ลิซ่ายังเป็นน้องใหม่ของ BLACKPINK ฉันรู้ได้เลยว่าลิซ่าจะต้องดัง ลิซ่าขี้ขลาดแต่มีความพิเศษ แต่ตอนนี้เราไม่ได้เห็นด้านนั้นของเธออีกต่อไปแล้ว เนื่องจากความเกลียดชังเพียงเพราะว่าเธอเป็นคนไทย ไม่ใช่คนเกาหลี และเธอก็จัดการกับการเหยียดเชื้อชาติดังกล่าวได้ตั้งแต่อายุยังน้อย ด้วยความเกลียดชังเช่นนี้ ฉันคิดว่าเธอได้เติบโตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ ด้วยรอยยิ้มที่จริงใจของเธอ มันทำให้ทุกคนที่รักเธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไป ลิซ่าเป็นคนที่เข้มแข็ง คิดบวก และเป็นคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกร่าเริง กระปรี้กระเปร่าตามไปด้วย และฉันก็อยากจะบอกว่า ลิซ่า คุณเป็นมนุษย์ คุณไม่จำเป็นต้องทำเหมือนว่าคุณสบายดี เพราะเราทุกคนต่างก็มีขึ้นมีลง อย่าปล่อยให้คนเหล่านี้ทำลายคุณ ความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ หนึ่ง บุคลิกของลิซ่าน่าทึ่งมาก โดยเฉพาะเวลาอยู่ในบ้าน BLACKPINK สอง เวลายิ้ม ลิซ่าดูสวยมาก รูป candid ของเธอ หรือรูปของเธอที่ถูกถ่ายตามสนามบิน สวยงามจริงๆ สาม ลิซ่าเป็นคนที่รอบรู้มาก เธอเป็นแรปเปอร์ที่ยอดเยี่ยม เธอคือหนึ่งในนักเต้นที่เก่งที่สุดของวงการ เธอมีน้ำเสียงที่ยอดเยี่ยม และฉันคิดว่ามันเข้ากันได้ดีมากกับสไตล์การแรปที่ดูเท่และมีสไตล์ของเธอ สี่ การแรปของลิซ่านั้นถูกประเมินค่าต่ำเกินไป เธอได้แรปมากมาย เพราะเธอเป็นแรปเปอร์นำและเป็นนักร้องรองเท่านั้น ผู้คนแทบจะไม่ยอมรับการแรปของเธอ เพียงเพราะพวกเขามัวแค่สนใจที่จะพูดว่าเจนนี่ไม่มีท่อนแรปเลย แรปของเธอใน Kick It เป็นหนึ่งในท่อนแรปของ BLACKPINK ที่ฉันชอบมากที่สุด น้ำเสียงและความไหลลื่นของเธอดีมาก ห้า ลิซ่าเป็นนักเต้นที่ดีกว่านักเต้นหลักคนอื่นๆอีกหลายคน เธอได้รับความเกลียดชังเพียงเพราะเธอดังก็แค่นั้นแหละ ฉันชอบการเต้นของเธอมากกว่านักเต้นหลักอีกหลายๆคน แต่มันก็เป็นแค่ความชอบส่วนตัวเท่านั้น หก ลิซ่าได้รับความเกลียดชังเพียงเพราะความนิยมของเธอเท่านั้น ถ้าเธออยู่ในกลุ่มที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก ทุกคนคงชื่นชมว่าเธอมีความสามารถมากมายแค่ไหน และความกล้าที่บางคนเรียกเธอว่าไร้ความสามารถนั้นมันช่างน่าโมโห ฉันพบว่าเธอเป็นสมาชิกที่มีพรสวรรค์และดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดในวง BLACKPINK และถ้าเธอไม่ดัง การเต้นของเธอคงถูกมองว่าน่าทึ่งมากกว่านี้ เจ็ด ลิซ่าดูไม่เฟกเลยสำหรับฉัน บางครั้งบุคลิกของเธออาจจะดูเกินจริงไปบ้าง แต่ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหลายๆคนถึงคิดว่าเธอเฟก และแน่นอนฉันก็คิดด้วยว่าเธอไม่ได้แอ๊บแบ๊วนะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่แอดนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และพบกับเรื่องราวดีๆ ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ